ดูไม่ออกเลยว่านี่ใครบ้างเนี่ย <laughs> อันนี้ละกัน ลูโฟนะครับ เปลี่ยนชื่อหลายเกมมาก ปิดเพลงก่อนแป๊บหนึ่งเรียบร้อยครับ ตัวละครคือแบบไม่เลี่ยงเลยใช่ไหม คือมาเหมือนเดะเลย ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Anime Vanguard นะครับเรียกว่ามาเป็นคู่แข่งกับ Anime Defender เลยก็ได้นะตอนนี้ คนเล่นพอๆกันเลยนะ 200,000 กว่านะครับ Anime Defender ผมเปิดได้ Secret แค่ตัวเดียวนะฮะ แล้วก็ไปซื้อมาอีกตัวหนึ่ง ใน map นี้เขาไม่เลี่ยงเลยนะครับ เรียกว่าทำเหมือนเลยอะเอาล่ะ summon ตรงไหน summon ตรงนี้ summon ใช้อะไร summon ใช้อะไรครับ เอ๊ะ เสียงอันนี้มาจาก Battle Cat นี่ คือไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะฮะ เป็นแบบแนว Tower Defense ที่เป็นอนิเมะนะครับ Anime Vanguard ก็เหมือน Anime Defender นะครับ แบบเดียวกันเลย แต่ Anime Defender เนี่ยเขาพยายามเลี่ยง ไม่เรียกตรงๆ ไม่ทำโมเดลแบบตรงๆ อันนี้คือ <laughs> ชัดเจนเลยอ่ะ เป็น Mythic มี Secret ไหม10 ตัวใช้ 500 gem ใช้ gem เปิด โอ้ อันนี้ก็เปิดได้เยอะอยู่นะ ใช้แค่ 500 ใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าดวงจะดีหรือเปล่า map นี้ VIP VIP ลดราคาโอเค ลดราคาการ summon ลดราคาการ summon 20%เพิ่มโอกาสเป็น shiny เอามาเอามา 1,300 Robux เพิ่มโชค เพิ่มโชค super luck ultra luck 25,000 gem ฮะ ประเดิมเลยครับ 4,500 Robux ตัวธรรมดา shiny เป็นยังไง shiny จอห์นซูซูเกะอ๋อเขาเรียกที่ชื่อนะฮะ เขาเรียกที่ชื่อ อันนี้ epic rare ซันโจ โคคาชิ คือโมเดลก็เหมือนแล้วนะ ไม่ต้องเรียกชื่อก็ได้ ได้ epic มาสูงสุด shiny เป็นยังไงอะ เป็น map แนว Tower Defense ที่เน้นสุ่มนะฮะ ทั้ง2 map เลย Anime Defender Anime Vanguard โอ้โห ระดับ rare หมดเลยฮะ เพิ่มโชคยังไงเนี่ย มีเป็น rank ด้วยนะฮะ rank ของ damage rank ของ speed อะไรพวกนี้ มีระดับแต่ละตัวไม่เท่ากัน epic มาคิรัว อ่ะฮะ อิชิโกะ อิชิกะนะครับ โจกับจอน legendary มาตัวหนึ่ง ไปครับ ไปครับ มาครับ จนกว่า mythic หรือ secret จะมา เข้มพอๆกันเลยนะ อินุสเกะ อินุสเกะนะฮะ แสดงว่ามีหลายตัวเลยฮะ แต่ละระดับ แล้วแต่ว่าจะออกตัวไหนมา มีหลายตัวปนอยู่ในนี้ กาละ โลคุ Dark โลคุ อู้ legendary damage 81 นะฮะ โอเค เดี๋ยวค่อยดู โอ้ อันนี้อะไร epic mythic ยังไม่มาฮะ แต่ว่ามีอันนี้อยู่นะ การันตี 400 ตัวถึงจะได้การันตี mythic นะครับ โอ้ มาอีกแล้วครับกันนี่ฮะ damage 55 legendary 3 ตัวแล้ว โอ้โห 4 ตัวครับ Dark โลคุ มาอีกหนึ่ง ไม่เห็น shiny เลยอ่ะ epic เริ่มมาเยอะแล้วนะ กระเป๋าจะพอไหมเนี่ย เนี่ยเสียง Battle Cat นะครับ เสียงนี้ ผมว่าต้องลบ epic ด้วยแล้วแหละ Legendary ตอนนี้ 4 ตัวนะครับ ซ้ำกันตัวหนึ่ง sell epic ไปด้วย มา จนกว่า mythic จะมา มาอีกแล้วครับ โอ้ mythic มา ชะอิน damage 300 เลยเหรอ โอ้ Dark โลคุนะครับ แล้วก็ mythic ฮะ เรียบร้อยครับมาแล้วตัวแรกไม่ต้องการันตีฮะ damage 300 กว่าเลยนะครับ แต่ระดับ C นะ ต้องไปรีใหม่ mythic mythic ตัวที่ 2 โอ้ legendary ฮะ อิโตชิครับ อิโตชิก็มาครับ damage 80 โอ้โห คนละเรื่องเลย mythic ต้อง 300แน่ แล้ว secret ล่ะ มีไหมเนี่ย ไม่เห็นมีเงาไม่มีอะไร อ๋อมี secret unlock ที่เลเวล10 ก่อนเหรอ อ๋อใช้นี่ด้วย แล้วที่ซื้อไปเมื่อกี้ล่ะ โอ้โห อย่างนั้นผมว่าไปฟาร์มก่อนดีไหมอะเสียเปล่าเลยเนี่ย ไอ้สักหน่อยแล้วกัน เผื่อจะมาสักตัวหนึ่งโอบิตะเนี่ย โอบิโตะ โอบิตะ โอ้ ล็อกทำไมอ่ะ คือเราก็อยากได้ secret มาใช้ก่อนไง ไม่ได้เหรอ ทำไมต้องห้ามกันด้วย ไม่เห็นเมื่อกี้เพิ่งเห็น เลเวล10 ก่อนถึงจะมีโอกาสได้ shiny แต่ว่าสามารถซื้อ game pass ได้เลยนะ แต่คุณก็จะไม่ได้ shiny อยู่ดี เพราะคุณเลเวลยังไม่ถึง รวมถึง secret ด้วย อ๋อกอน <laughs> ชื่อกอยไปแล้วอะ กอนมา legendary เหมือนกัน legendary มาอีกหนึ่ง mythic ยังไม่มาครับ มันดูจากตรงนี้ได้ไหม แสงมันจะเป็นยังไง โอ้โห mythic ครับ โวจิต้าซูเปอร์ฮะโวจิต้า500 กว่าเลย damage โอ้โห โวจิต้าซูเปอร์โอเคแค่นี้พอก่อน damage 500 เลยนะ speed 8.8 วิ แล้วก็ระยะใช่ไหม21 ระดับ C นะครับ อันนี้ต้องไปเปลี่ยนไป re-rank Mythic มา 2 ตัวไม่ซ้ำกันด้วย ดีมาก ชะอินนะครับ ใส่ unit ก่อนแป๊บหนึ่ง มา mythic ครับผม mythic มา <laughs> mythic มา แล้วก็ legendary ตัวไหนดี โลคุไหมโลคุ Dark ก่อนก็เก่งนะ damage แรงดี โลคุก็เก่ง damage แรงเหมือนกัน ผมว่าโลคุดีกว่า Dark โลคุ มาหนาเนื้อเรื่องเหมือนกันเลยครับ ต้องเป็นแบบ chapter chapter สู้ทีละด่าน Nightmare มาเลยก็ได้ พร้อมลุยพร้อมลุย โอเคโอ้โห โหลดนานมากอันนี้คืออะไรเป็น perk เหรอ Strong Enemy อันนี้ Enemy มี shield ได้อ้าวอ่านไม่ทันเฮ้ย โอเคมาเริ่มเลยเริ่มเลยไม่เป็นไร มีเงินอยู่600ตัวฟาร์มเงินไม่มีฮะไม่เป็นไรครับเราใจเย็นๆเราวางดักโลคุไป นี่ เดิน <laughs> ผ่านไปเฉยเลย <laughs> damage 87นะฮะแต่ว่าปัญหาคือ <laughs> โจมตีไม่ทัน อาจจะต้องมีอีกตัวหนึ่งโอ้โหตังค์ไม่พออีกรีบจัดการเร็วเพื่อน โอเคได้อยู่ได้อยู่ ทำไมมีหลุดมาเรื่อยๆเลยอ่ะเป็นเพราะไม่ได้โจมตีใช่ไหมตอนนี้เขาเดินมา โอ้โห skip ไปหน่อย อ่ะยังไงก็ต้องวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือจังหวะมันไม่พร้อมกันไง cooldown นาน ได้บวก 15% ฮะเมื่อกี้ ยังไม่ได้อัปเกรดเลยอ่ะได้ตังค์มาอัปเกรดหน่อย ขั้นแรกเท่าไหร่ขั้นแรก900เพิ่ม damage มาเป็น200นะฮะ205 cooldown 6วิเหมือนเดิมโอ้ ทำไม damage เปลี่ยนไปอ่ะ อัปเกรดอีกขั้น 1,100 cooldown เร็วขึ้นนะฮะ5วิแต่ก็ยังช้าอยู่ดีครับ ปล่อยหลุดมาเยอะเลยครับ damage 300กว่า Mythic มา Mythic เจ้าโวจิต้านะฮะ โวจิต้าตรงนี้เลยโวจิต้า cooldown 8วิเหมือนกันครับแต่ว่า damage 500ฮะ โอเค skip มาชะอิน ชะอิน ตรงนี้ แนวตรงไปเลยไม่มี unit ฟาร์มเงิน wave ที่7โอ้โหเท่มากเดินมาทั้งแถวแนวตรงอย่างนี้คือโดนหมด ไม่ได้โดนตัวเดียวโวจิต้าอัปเกรด 2,000 damage 600นะครับ600กว่า cooldown 8วิระยะ22อัปเกรดโวจิต้าต่อ 3,000 ได้ท่าใหม่ damage 900 cooldown 8วิเหมือนเดิม ระยะ23ไหนโวจิต้าท่าที่2เป็นยังไง โอ้ชาร์จพลังแรงขึ้นฮะ ขึ้นเต่าแรงขึ้น ส่วนชาอินนะครับอัปเกรด 2,400 ได้ท่าใหม่มา Phantom Dance โจมตีเปลี่ยนครับเป็นแบบแนวกว้างอย่างนี้ damage 600 cooldown 7วิ อ๋อ ปล่อยพลังดาบ โอเคอัปเกรดขั้นต่อไป 3,300 ยังท่าเดิมอยู่ ส่วนโวจิต้าใช้ 3,800 วงกว้างขึ้นเยอะครับ29โจมตีไกลฮะ อัปเกรดให้โวจิต้าฮะ โวจิต้า 3,800 ยังท่าเดิมอยู่ damage 1,100นะครับ cooldown 7วิระยะ24ระยะไม่ค่อยไกล อัปเกรดขั้นต่อไปไม่เปลี่ยนท่าครับต้องอีกรอบหนึ่ง Sword of Light มา 6,000 เปลี่ยนท่า Sword of Light อ๋อดาบแห่งแสงครับ โว้ ดาบแห่งแสง cooldown 5 วิ 5.7 วิ ระยะ 33 ระยะกว้างมาก วงการโจมตีเกือบครึ่งหนึ่งนะครับของวง อ๋อบอสมาเหรอ บอสมา บอสมา นี่เดินมาอยู่ตรงนี้ นี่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 โวจิต้า เจอกับโวจิต้า เราอัปเกรดให้โวจิต้าหน่อยไหม ตังค์ไม่พอครับ อันนี้อัปเกรด 7,500 โอ้โห ต้องมีตัวฟาร์มเงิน อันนี้ damage 900 อันนี้ damage 1,100 จะไหวไหม โอเค เหลือ 3,000 เขาเดินเร็วอยู่นะ เขาเดินเร็วอยู่นะ ไหวไหมเนี่ย เหลือ 1,100 โวจิต้าอัปเกรดไม่ได้แล้วครับ ตังค์ไม่พอฮะ เราต้องอัปเกรดให้ 2 ตัวนี้ อัปเกรดไป ได้ gem ระดับ mythic เลยเหรอ ได้ gem เนี่ย โอเคครับ ได้มา 240 gem หน้าเมนูก็เหมือนกันนะ เวลาชนะ คล้ายๆกันเลย อ่ะ โอเค แวะมาดูประมาณนี้ เดี๋ยวรอไปฟาร์มเลเวลก่อนนะฮะ เลเวล 10 เราปลดล็อก secret ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ